สวัสดีครับนะฮะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แด๊ก Ambassador นะฮะ ก็วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันนะครับในหัวข้อนะครับ คนโสดในช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่หรือไม่นะครับ เรามีไพ่อยู่3กองนะครับไพ่ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3เราจะเลือกเป็นอันนี้คือเขาเรียกว่า หินเมืองลับแลนะครับหรือว่าจะเอาเป็นแร่เขี้ยวหนุมานหรือว่าจะเอาเป็นเพนดูลัม7สี นะครับ ลองเลือกกันดูนะครับนะ ตั้งใจนะครับนะไพ่อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะครับนะคือเป็นไพ่โดยดูโดยส่วนรวมนะครับนะ ก็ ลองเลือกและลองเล่นกันดูนะครับ ให้เวลา5วินาทีนะครับในการเลือกนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มรับฟังคำทำนายกันเลย ครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดกองที่1นะครับหรืออัญมณี หิน จากเมืองลับแลนะครับนะก็ มารับฟังคำทำนายกันเลย ไพ่ใบที่1นะครับ เป็นไพ่ที่ ความรักเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เจอ นะครับ จากการทำงานนะ คิดว่าเจอจากการทำงานมาเป็นเบอร์แรกเลยมีเกณฑ์นะครับ แล้วคนคนนั้นเนี่ย มีอายุที่ น้อยกว่าเราด้วยนะครับนะมีน้อยกว่า หรือ แปลอีกนัยยะหนึ่งที่ไม่ใช่อายุน้อยกว่าก็คือจะเป็นคนเก่าหรือรักเก่าหรือว่าเป็นคนเก่าหรือว่าเป็นคนจากบ้านเกิดหรือคนพื้นเพ ที่อยู่อาศัย เอาจังหวัดเดียวกันอำเภอเดียวกันหรือว่าเป็นลักษณะ ที่เราเคยเจอมาแล้วหรือว่าเป็นจังหวัดที่เราคุ้นเคยหรือว่าเป็นที่ที่เราเคยไปหรือเราคุ้นเคยนะครับ แล้วก็นะช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่ว่า เขาคนนั้นเนี่ยอาจจะ เหมือนว่า work from home หรือว่าหยุดทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าเขาหยุดพักในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่มาสักระยะหนึ่ง หรือว่าเขาเพิ่งผิดหวังจากรักเก่ามาอะไรอย่างเงี้ยครับนะ ซึ่ง เหมือนเป็นโสดมาสักพักหนึ่งระยะหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ มีเกณฑ์นะ เขาคนนั้นเนี่ย ถ้าดูจากไพ่ใบนี้นะครับ ก็เป็นผู้ชายนะ ที่เหมือนว่าจะเป็น เขาเรียกว่าใช้คำว่าเป็นพ่อม่ายหรือว่า เป็นพ่อม่ายก็ได้หรือว่าเป็นผู้ชายที่ มีงานที่ เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารประสานงานหรือใช้คำพูดคำวาจาเป็นเซลล์หรือว่าเป็นการอะไรอย่างเงี้ยครับติดต่อประสานงานทำงานติดต่อประสานงานอะไรเงี้ย coordinator หรือว่าอะไรเงี้ยครับนะเป็นในลักษณะอย่างประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นะครับ เขาก็เป็นคนที่ มีการคิดวางแผนที่จะ เขาเรียกว่าเก็บเงินเพื่อ อนาคตเป็นคนที่มีอนาคตนะฮะวางอนาคตมีความคิดความอ่าน มองการไกลมีแผนที่จะคิด ทำการอะไรในเบื้องหน้าในอนาคต ข้างหน้าที่ดีนะครับ ถ้าได้พูดได้เจอได้คบได้คุยกันแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะยาวนานไปถึงแต่งงานกันได้เลยนะ คนที่เลือกชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยว่า เป็นยังไงบ้าง ดูไพ่ชุดนี้สิ เกณฑ์ที่จะเป็นยังไงอ๋อ ฟึบ สัก3ใบดูก่อน ก็ เขาคนนี้เนี่ย เหมือนที่ผมบอกนะติดต่อประสานงานแล้วก็ชอบเดินทางนะ เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ติดบ้านไม่ได้ชอบทำอะไรนะคือแบบ ไม่ได้ทำงานอยู่กับที่นะชอบ นะต้องใช้รถใช้ถนนเดินทางตลอดนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทำงานหนักมากนะแล้วก็จริงจังมีความเอ็กเพิร์ทเฉพาะทาง นะครับ นะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ยมีแววด้วย ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวลองดูชุดนี้อีกสิ ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ เป็นยังไงบ้างคนที่จะได้เลือกไพ่ชุดนี้จะได้เจอไหม โอ้โห อ๋อ มีพระอังคารมานิดนึง ก็นะครับ จากไพ่แล้วเนี่ย คนที่เข้ามา หาคุณในอีกไม่ช้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความเพียบพร้อมอยู่พอสมควร แต่มีข้อเสียของเขาอยู่ข้อหนึ่งฮะคือเขาเป็นคนที่ นะ อารมณ์ รุนแรงและก็ร้อนนิดหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าผมคิดว่าถ้าเขาได้คุณไปเป็นแฟนหรือเป็นคู่ครองเนี่ย คุณอาจจะ ทำให้เขาซอฟลงก็ได้นะ ลองดูครับเขาค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมนะครับ ที่จะคุณจะได้เจอเนี่ย นะแต่ผม ดูโดยรวมของคนที่เลือกไพ่กองชุดหนึ่งแล้วเนี่ย คุณจะได้เจอผู้ชายที่เป็นเหมือนว่า เป็นคนที่ คุณเคยพบเจอมาแล้วนะหรือถ้าไม่เคยพบเจอมาเนี่ยเขาอาจจะผิดหวังหรือว่าอะไรกับความรักมาก่อน นะอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ดีหรือไม่ใช่ก็ได้นะครับเป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะ เป็นคนที่ทำงานไม่อยู่กับที่นะครับเป็นคนทำงานหนักมีความเอ็กเพิร์ตมีความเฉพาะทางด้าน เป็นเหมือนว่าเป็น specialist อย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ มีฐานะการงานที่ดีมั่นคงแต่อารมณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงและก็ร้อนเลยมีเกณฑ์นะครับนะชุดที่1นะครับนะ เดี๋ยวไปดูชุดที่2กันนะครับว่า เป็นยังไงกันนะครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดกองที่2นะครับ หรืออัญมณีแร่เขี้ยวหนุมานนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ดูฟึบ มีเกณฑ์ไหมที่จะได้เจอคน ที่เป็นคู่ครองเนี่ยนะฮะดูกันสิ มา ก็ เราเนี่ย นะต้องพูดว่าคนที่เลือกไพ่กองชุดนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความเพ้อฝันเป็นคนที่มีความคิดเขาเรียกว่าใช้คำว่าสเปคสูงนั่นแหละ นะเป็นคนที่สเปคสูงนะเลือกมากนะ เลือกอะไรที่มันแบบโอเวอร์แล้วก็เกินตัวมากเลย นะแต่คนที่เข้ามาในชีวิตคุณจริงๆในช่วงนี้ มีเกณฑ์นะ แต่มีเกณฑ์เจอที่แบบว่า อายุเขาค่อนข้างที่จะเด็กกว่าอีกแล้วเด็กกว่าจริงๆนะ คือเขายังเป็นวัยที่ ยังเขาเรียกว่าไงยังไม่ได้จริงจังกับความรักมากแต่ถ้าถามว่ามีความคิดความอ่านอะไรไหมก็มีความคิดที่จะปักหลักปักฐานนะ แต่ช่วงนี้ผมคิดว่าถ้าเจอจริงๆเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเนี่ย เขายังต้องให้เวลากับเขาหน่อย เพราะว่าเขายังเหมือนว่าเขายังเด็กอยู่ นะถ้าเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะเขาจะไม่พยายามจะเหมือนว่าสเตตตัวเองให้เหมือนประมาณว่า ยังไม่สามารถที่จะก้าวหรือพัฒนาอะไรไปจนถึงขั้นที่จะแบบ แต่งงานแล้วถามว่ามีความคิดไหมก็แอบมีเหมือนกันนะแอบ มีคิดเอาไว้ นะแล้วคนคนนั้นเนี่ย คนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เป็นคนที่นะรักครอบครัว แล้วมีจิตใจที่ดีดียังไง ดีแบบว่า เป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีจิตใจเมตตา ชอบ ช่วยเหลือคนที่แบบคนจนคนยากไร้หรือว่า คุณถ้าคุณมีปัญหาหรือว่าคุณมีอะไรเนี่ยเป็นที่ปรึกษาให้คุณที่ดีแล้วก็ ชอบช่วยเหลือคน แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมฮะเขาคนนั้นเนี่ย ชอบศึกษาในเกี่ยวกับทางธรรม นะ ชอบเข้าวัดชอบอะไรถ้าเขาชวนคุณไปเนี่ยถ้าเขาเจอคุณนะและเขาชวนคุณเข้าวัดนะ คนนั้นแหละ เจอแน่ๆคนนั้นแหละคือคนที่ใช่สำหรับคุณเลย นะในช่วงเนี้ย นะบอกเลยนะช่วงนี้นะครับ ลักษณะนิสัยอยู่ประมาณนี้นะมีเกณฑ์ได้เจอนะเดี๋ยวเรามาลองดูไพ่ชุดนี้ดูก่อน มาดูไพ่ขยายกันหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดนี้ โอเค3ใบเขาคนนี้เนี่ยที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะ คือเขาเนี่ยมีอดีตฝังใจที่ไม่ค่อยดีเขาเลยไม่กล้าเฟดเข้าไป เหมือนว่าให้ความสำคัญ หรือว่าจะใช้คำว่าสถานะแฟนกับคุณหรือว่าสถานะแฟนกับคนง่ายๆต้องใช้เวลาในการศึกษายาวนานนิดนึง นะ แล้วก็แต่ถามว่าเขาอะถึงจะมีอดีตที่ไม่ดียังไงนะแต่เขายอมเปิดใจนะคุณ ยอมเปิดใจที่จะเรียนรู้กับความรักครั้งใหม่ๆนะ ซึ่งเขาคนนั้นเนี่ย เป็นคนที่มีอะไรรู้ไหม เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมาก มากยังไงคือตัวเองอ่ะก็ไม่ได้สวยหรือไม่ได้หล่ออะไรหรอกนะ แต่ คือเหมือนขี้คุยอ่ะ แต่ฉันเหมือนว่าฉันน่ะ หล่อสวยนะอะไรอย่างเงี้ยคือความจริงก็ไม่ได้แบบนั้นนะเหมือนไหมเห็นรูปนี้ไหม ตัวเองก็อ้วนนะแต่มองพอเรามองในกระจกเนี่ยแบบโอ้โหแบบยังก็นางฟ้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลอง confirm ดูว่า เป็นยังไงอีกมาดูไพ่ขยายจากพรหมยานนิดหนึ่ง ฟึบไพ่ชุดนี้ แม่ ดูซิเขาเป็นยังไง ไพ่ขึ้นมาคล้ายๆกับทาโร่นะ คือเขาเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็มีความ มุทะลุมีความสำเร็จมีความทะเยอทะยาน แล้วก็เป็นคนที่มีความไม่นี่ด้วยนะ เทพบุตรยุติธรรมคือมีความเที่ยงตรงเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไง งอไม่เป็นก็คือเป็นคนตรงอะนะเป็นจะใช้คำว่าขวานผ่าซากในการพูดก็ย่อมได้นะ ก็ได้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ยังมีอารมณ์แปรปรวนนิดนึงนะ มีอารมณ์ฉุนเฉียวไม่ค่อยอยู่กับที่ไปนู่นไปนี่ไปอะไรมาบ่อยๆนะครับนะ โดยภาพรวมนะคนที่เลือกไพ่ชุดกองที่2เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้เจอ นะจุดสังเกตเลยนะของคนที่จะเข้ามาแล้วเป็นเนื้อคู่ของคุณเนี่ย ก็คือ 1 เขาเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคน ชอบเข้าวัดทำบุญ มีความรัก ที่ผิดหวังในครั้งอดีตแต่ยอมที่จะเปิด ใจที่จะมีรักครั้งใหม่แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงนะเป็นคนที่มีความยุติธรรมและมีอารมณ์แปรปรวนง่าย แต่ก็ไม่ได้รุนแรงนะคือชุดนี้เป็นคนเขาไม่แปรปรวนอารมณ์เขาแปรปรวนแต่เขาไม่ได้รุนแรง นะโอเค นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูคนที่เลือกไพ่ชุด ที่3กันนะครับผม สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะครับ หรือเป็น เพนดูลัม7สีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีคนโสดมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ไหมนะครับ ใบที่1ใบที่2 3 4 5โอเค ครับ ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอไหมมีครับ แต่คนที่จะเข้ามา ในชีวิตของคุณในช่วงนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้แบบหวือหวาอะไรนะแต่จะเป็นคนที่มีอายุน้อย ที่มาทำให้ใจคุณสั่นไหวไหวหวั่นนะฮะ คืออายุน้อยกว่า อาจจะได้เป็นหรือไม่เป็นเนี่ยขึ้นอยู่ที่เราจะสานต่อไม่สานนะแต่จะมีทำให้หวั่นไหวมี นะครับ ซึ่งคนคนนั้นนะที่คุณสงสัยอยู่ นะ ที่คุณจะเข้าดีไม่เข้าดีเนี่ย ก็นะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ ต้องใช้คำว่าโสด มาสักพักหนึ่งแล้วแหละที่คุณคิดเอาไว้ว่าโสดไม่โสดโสดนะ โสดมาอยู่พักหนึ่งแล้ว โสดมาอยู่พักหนึ่งคือความจริงอะเขาเคยมีความรักแหละ คุณอาจจะสืบมาว่ามีไหมมีแหละครับ มีแต่ไอความรักของเขาเนี่ยมันเป็นการที่ เขาจากกันมาทั้งที่ว่าเขายังรักอยู่อะ คือเหมือนว่า เขายังรักกันดีอยู่แต่เขาว่ามันมีเหตุผลบางอย่างหรือว่ามีเหตุผลบางอย่างที่จำเป็นอะไรของเขาเนี่ยแหละเขามีเหตุผลของเขาอะฮะที่จะต้องจาก เดินออกมาเลยทั้งที่ยังรักอยู่ คนคนนั้นอะนะ ซึ่งผมก็ยังมองว่า ถ้าคุณไปเจอคนในลักษณะแบบเนี้ย เขาก็ยัง เหมือนว่าเขายังใจเขาก็ยังฝังอยู่กับ อดีตอะนะ ก็คือถ้าถามว่าได้เจอไหมคือเหมือนว่ามันเจอกันในเวลาที่ยังไม่เหมาะสมอะ คือเขาก็ยังไม่ได้ลืมคนเก่าได้สักเท่าไหร่คือเขาและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม ทุกวันเนี้ยเขาก็แฮปปี้กับการใช้ชีวิตของเขาอยู่แล้วเขาไม่ได้แบบขาดที่จะ ต้อง แบบโหยหาความรักอะไรนะฮะ เขาก็การงานเขาก็ประสบความสำเร็จดีการเงินเขาก็โอเคไม่ได้แบบอะไรนะแต่ถ้าถามว่าเขาอะมีความ มีความเหงาไหมมีนะมันขึ้นไพ่9เหรียญคือเป็นความสุขที่อ้างว้าง ก็คือว่า อย่างน้อยเนี่ย เขาก็แอบแอบนะแอบแอบคิดที่จะลองเปิดใจแต่ก็คือมันยังมีรักเก่าที่มันยังแบบ ยังลืมไม่ได้อะ ถ้าคุณไป ยุ่งกับเขาตอนนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์ผมคิดไปเลยนะ มีเกณฑ์ที่จะต้องได้ถอยออกมาแน่นอนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็อย่าพึ่งเลยดีกว่านะฮะอย่าพึ่งเลยเดี๋ยวผมจะขยายไพ่นิดหนึ่ง นะฮะ ดูสิว่าอะไรเป็นยังไง ปุ๊บ ชึบ เห็นไหมที่ผมบอกเลย คือคนคนนั้นน่ะเขาเป็นคนที่ เขามีความที่มั่นคงกับความรักเขานะ เขาไม่ได้แบบว่าเขาจะแบบยอมแบบเป็นมือที่สามหรือว่าแบบถ้าเขายังเคลียร์ความรู้สึกเขาไม่ได้เนี่ย เขาก็แบบเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใครใหม่หรอก คือต้องให้เขาเคลียร์ความรู้สึกของเขาให้ได้ก่อนเพราะตอนนี้เขายังมีความหลังกับ อดีตของเขาอยู่ที่ยังลืมไม่ได้ ซึ่ง เนี่ยเป็นคนที่ยุติธรรมกับความรู้สึกเขาอยู่แล้วแล้วก็ยังเนี่ยก็ยังเหมือนไพ่ confirm อีกทีนึงก็แบบยังเหมือนมีหุ่นเห็นไหม ที่ยัง ให้ดอกไม้คุณก็คือมันแบบเป็นรักที่ยังไม่มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังคือฝังอยู่กับอดีตและก็นี่ไพ่อยู่ที่หัวเห็นไหม มีโซ่พันหัวอยู่เลยก็คือเป็นคนที่ fix idea ด้วย ซึ่ง ก็ ยังไม่แนะนำว่ะยังไม่แนะนำ นะยังไม่แนะนำให้ มีตอนนี้นะ ต่อให้คุณเจอจริงอ่ะมันอาจจะมีเข้ามาทำให้หวั่นไหวแหละ แต่คืออย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งเสี่ยง เดี๋ยวจะ confirm ให้กองนะ คนนี้ไหม โอ้เป็นคนที่โปรไฟล์สูงปี๊ดเลยนะดีเลย เขาค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมเลย คือมีทั้งแบบมีทั้งดูมีเสน่ห์มีอำนาจมีบารมีนะ คือดูแบบ ไม่เขาเรียกว่าไงอะ ไม่ขาดเลยอะเป็นคนที่แบบ มันคุณจะไปเติมเต็มอะไรเขาอะเพราะว่าเขาฟูลแล้วอะ คุณไม่รู้จะไปเติมเต็มอะไรเขาเลยอะเขาเหมือนว่าเขาจะมีคุณก็ได้ไม่มีคุณก็ได้อะไรเงี้ย เขาไม่ได้ขาดอะ เขาค่อนข้างที่จะฟูลี่มาก เพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่ชุดนี้นะ ก็ ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอเนื้อคู่ไหมเนื้อคู่ มีเกณฑ์เอาใช้คำว่ามีเกณฑ์อย่างนี้ดีกว่า เจอทำให้คน เจอคนที่ทำให้คุณ ใจสั่นดีกว่าทำให้คุณเนี่ยใจสั่นเป็นเด็กๆแต่คนคนนี้เนี่ยเขาก็ยังมีความรักฝังใจอยู่กับอดีตนะ เป็นคนที่มีความมั่นคงกับความรักเขา fix หัว fix idea อยู่ที่หัวมาก นะที่ไม่พร้อมที่จะเปิดใจกับใครเพราะลืมรักครั้งเก่าไม่ได้แล้วก็เป็นคนที่พร้อมเพียบพร้อมทั้งหมดเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปเลือกเขาเนี่ยในช่วงเวลานี้ยังไงคุณรับรองว่า ถ้ามันมีข้อเปรียบเทียบกับคุณ มันจะมีข้อเปรียบเทียบว่า ไอเนี่ยเขาเคยทำได้คุณทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะเกิดการเปรียบเทียบกันการเปรียบเทียบกันและสุดท้ายเดี๋ยวต้องออกมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ถ้าจะได้คบจะได้คุยก็คุยกันไปเป็นเพื่อนไปกันไปกันก่อน อย่าเพิ่งคุณอย่าเพิ่งไป ให้ความสำคัญ เต็มร้อยอะไรเงี้ยฮะไม่ได้ไม่ดีฮะ คุณต้องมีพื้นที่นะมี safe zone ของคุณมี phase ของคุณคุณอย่าก้าวอย่าล้ำอย่าพลาดอย่าล่วงอย่าก้าวล่วงไปเยอะ เดี๋ยวเจ็บตัวฮะ ยังไงก็ เอาใจช่วยนะครับนะโอเค สำหรับไพ่ชุดที่3ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ จ้ะ